ตอนนี้นะคะเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ปากประแสนะคะ ระยะทางจากกรุงเทพไปถึงปากประแสประมาณ 250 กิโลนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ประแสนะคะ เป็นอำเภอที่อยู่ในจังหวัดระยอง ฉันเคยเดินทางมาที่นี่ครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าสวยมากๆ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากหาที่เที่ยวสงบๆ ใกล้ๆกรุงเทพ
หลุดลอยน้ำไปทางฝั่งประแสนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเก่าเมืองประแสกันแล้วนะคะก็
ถ้าคุณผู้ใดเห็นได้โปรดนำส่งคืน
ตอนนี้หิวมากๆเลย เราไปหาอะไรกันกินกันดีกว่า เราไปหาอะไรกัน และแล้วเราก็ได้มาค่ะ ขนมครกที่มาจากฝีมือการแคะของเราเองนะคะ นี่เพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตั้ง5คู่เยอะมากเลย แล้วก็ยังเป็น วัสดุที่แบบว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ที่ร้านขายของชำบอกว่าถนนคนเดินที่จะจัดนะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้คือเดินไปประมาณครึ่งกิโลก็จะมีเวทีอยู่นะคะ ทางด้านซ้ายมือ
อันนี้ให้น้องชิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สี่คนสี่คันช้อน
ความพิเศษของร้านนี้นะคะ ปกติแล้วคุณพี่เขาจะ ถ้าตามบ้านแถวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็
ถ้าตามบ้านแถวนี้สั่งก็จะเอา
จะส่งทางกระเช้าค่ะแต่ถ้าคน่ที่อื่นก็คือจะใส่กล่องให้
ใช อ๋อชิมก่อน หอมมากๆเลย ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ทานได้ทานได้อร่อยมาก
ถ้ามาที่ประแสนะคะ อย่างแรกต้องไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวเรือรบหลวงประแสค่ะ เพราะที่นี่มีที่เที่ยวเยอะมาก มีทุ่งโปงทอง แล้วก็มีสะพานชมหิ่งห้อย แล้วก็ที่เรือรบก็จะมีสะพานไปชมป่าโกงกางค่ะ มันจะมีพวกสัตว์น้ำธรรมชาติพวกปูพวกกุ้งพวกอะไรมันจะขึ้นมาให้เห็นเรื่อยๆค่ะ สวยมากค่ะ
เที่ยวกันเยอะๆมีกุ้งมีปลา
มาเที่ยวประแสกันเยอะๆมาจับกุ้งจับปลากันที่เที่ยวสมเถ
วิธีถอยเรือของชาวบ้านนะคะ เจ๋งมากเลยแบบว่าใช้พายอันเดียวเนี่ยกวนกวนกวนถอยถอยถอยออกไปเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะ เพื่อที่จะไปดูวิถีชีวิตของชาวประมงนะคะ ที่ปากประแสนะคะ และเราก็ มาถึงนะคะ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะคะกว่าที่เรือรบลำนี้นะคะ จะมาตั้งบริเวณนี้ได้นะคะ ได้ความร่วมมือจากชาวประมงลุ่มน้ำประแสนะคะ ในการลากจูงมาที่บริเวณนี้ค่ะ
ก็ขอเชิญชวน ท่านทั้งหลาย มา เที่ยว ตำบลปากน้ำประแส ตำบลปากน้ำประแสก็มีแหล่งท่องเที่ยว เรือรบหลวงประแส ทุ่งโปรงทอง วัดแหลมสนศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แล้วก็มาชม ชีวิต ดั้งเดิมของชาวตำบลปากน้ำประแส เรือนเก่า มีโบราณวัตถุมี มรดกพื้นบ้าน มรดกพื้นบ้านก็อยู่ โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม นะฮะก็ขอเชิญ มาชมสิ่งดีๆเก็บเอาไว้อยู่ในใจ วัดแหลมสนก็เป็นวัดของ รัชกาลที่ 5 ได้มาสร้างถวาย มีของรัชกาลที่ 5 ถวายเอาไว้หลายชิ้น วัดตะเคียนงามก็มีต้นตะเคียน 500 ปี สันนิษฐานของกรมป่าไม้ กรมป่าไม้เข้ามาพิสูจน์ นะฮะ มี ก็มาชม ประเพณีวัฒนธรรม ของตำบลปากน้ำประแสที่มี หนึ่งเดียว ในประเทศไทยคือ ผ้าป่ากลางน้ำอันนี้จุดไฮไลท์ของประแสเลยคือที่ไหนก็ไม่มีแต่ว่าต้องเป็นวันลอยกระทงแต่ที่นี่เขาไม่เรียกวันลอยกระทงเขาจะเรียกวัน ผ้าป่ากลางน้ำ วันตรงก็วันเพ็ญเดือน 12มีการ ทอดผ้าป่า กลางน้ำโดยให้ชาวบ้านเข้าร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่ากลางแม่น้ำของ ปากแม่น้ำประแส แล้วก็ กลางคืน ช่วงกลางคืนก็จะมีพุ่มผ้าป่าเนี่ยอันนี้มันก็ไม่มีในประเทศไทยก็ไม่มีใครทำนะกลางคืนเนี่ยพระเป็นร้อยๆรูป จะเดินมา ชักพุ่มผ้าป่าในตำบลปากน้ำประแส ชาวตำบลปากน้ำประแสทุกบ้านจะมารวมกัน คือแต่ละจุดแต่ละจุด ซุ้มหนึ่งก็ 3-4 บ้าน 4-5 บ้านกันแล้วแต่แล้วก็นิมนต์พระรูปหนึ่ง มาทอด ผ้าป่ากลางคืนอันนี้ช่วงกลางคืนนะกลางวันเราก็มีกลางคืนเราก็มี อยากจะเชิญชวน พี่น้องทั้งหลายมาชม วิถีชีวิตของคนโบราณในตำบลปากน้ำประแส ผมถือว่าตำบลปากน้ำประแสเนี่ยเป็นตำบล เก่าแก่จริงๆเรียกว่าสามมหาราช ผ่านตำบลปากน้ำประแส หนึ่งก็ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ผ่าน สองก็ รัชกาลที่5พระปิยมหาราช แล้วก็องค์ที่3ก็ รัชกาลที่9รัชกาลที่9มาเมื่อปี 2512 เดือนธันวามาเปิดศาลเสด็จพ่อของเรา ศาลเสด็จพ่อกรมหลวง ก็ ขอเชิญ มาเที่ยวชม มี ตอนนี้ก็ ในอ่าวเราก็อุดมสมบูรณ์ สังเกตได้จากมีปลาเข้าคลอง มี นกที่นกหายาก นกหายากนี่ที่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยนกจากเมืองจีนเนี่ยเป็นนกหายากที่จะมาอยู่ตรงทุ่งโปงทอง
คงเห็นแล้วนะคะว่าไม่น่าผิดหวังเลยกับการเลาะเรือนไม้รับไอทะเลของที่นี่ ทั้งทุ่งโปรงทองรวมถึงที่ต่างๆก็ยังงดงามจับใจเหมือนครั้งก่อน พูดได้เลยว่าคนที่นี่ดูแลรักษาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ความสุขที่ประแสนั้นทำให้ฉันรู้ว่ามันไม่ได้เริ่มจากจินตนาการแต่รู้สึกได้เหมือนมาสัมผัสจริง ขอชิมก่อน หอมมากๆเลย นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ทานได้ทานได้อร่อยมาก มาเที่ยวปากน้ำประแสกันเถอะ